องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา สมาคมกีฬาจังหวัดพังงา ชมรมกีฬามอเตอร์ครอสจังหวัดพังงา ขอเชิญชม FM SCT พังงา Thailand Supercross 2014 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 2 ครั้งที่ 5 ณ สนามแข่งรถบ้านถ้ำน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดพังงา 15-16 มีนาคม 2557 นี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย สนับสนุนโดยเทศบาลเมืองพังงา อบต.บ้านถ้ำน้ำผุด รับประกันความมันโดย สมบูรณ์พึ่งกิจ ประธานจักรยานยนต์วิบากภาคใต้ ดำเนินการแข่งขันโดยกฤษสิทธิบุตร อาเธอร์ ประธานชมรม โทร 084 306 4355